สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ
WatchWhy Channel TREASURE WEB DRAMA
Treasure Web Drama เย
EP ที่เท่าไหร่คะทุกคน
้
8 แล้วจ้า
8 แล้วจ้
จบแล
จบแล้
า โอ้ยตอนจบ้แล้วเห
ว
ว
รอ
ใช
ใช่ รอบ่ นี้พี่อ้อมได้มาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตามไปย้อนดูเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่าซึมหนึ่ง
เย่ เป็นยังไงพี่ออม ซึมมาก
ซึ้งปะ
ซึม
ทั้งซึ้งทั้งซึมใช่ไหมซึม
ซึม แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
น้ำตาปริ
อยากกอดฮารุโตะ
จร
จริง แล้วนี่เมนฉันด้วยฉันก็เลยยิ่งรู้สึกแบบเฮ้ยแก
ิง อืมอื ม
แบบน้องจะยังไง
อยากกอดน้อง
ใช่
กอด
มา
อย่าโอโอตัวจุ้มแต่อยากิรู้มากว่าจะ
จร ง
landing ยังไง
จริง
ใช่
เพื่อนๆนั้นจะกลับมาแบบทีมฮารุโตะกันทุกคนหรือ
จะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
เออ
เปล่า หรือว่าจะแบ่งพรรคแบ่งพวกกันไปแบบนี้นะคะ
จริง แล้วคุณครูมีเหตุผลอะไรที่จะต้องโกรธขนาด
ยังไง
เออคุณครู
นั้น
ครูอินอะไรก่อนแม่
ดูกดแค้นแม่
ทำไมครูกดแรง
จริง จริงแม่
อยากรู้มาก
ต้องมีปมเฉลยกันแน่นอนนะคะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ ไปดูกันดีกว่าทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับผมก็อย่าลืม
ไปดูกันดีกว่า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้เราทั้ง 3 ช่องทางของ Watchwhy Channel เลยค่ะ
ฝากด้วยนะค
เย่ฝากไว้คร
ฝากด้วย
ะ
ับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่ง
และก็เหมือนเดิม
ใช่
ไปดูเต็มๆได้ใน
ใช่ Facebook ฝากด้วย
Facebook ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ับ
ใครดูมาถึง 8 EP แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด follow อะไรก็ฝากด้วยนะทุก
ฝากด้วยนะ
ใช
คน พร้อม่ไหมคะ
พร้อมค่ะไปดูกันเลย
พร้อมค่ะ
ค่ะทุกค
จบแล้ว
น สนุกมาก
จริง
จริง
ซึม
โหโคตรดีเลยอ่ะ
คือตอนแรก ใช่ ชอบมากนะคะ อย่าลืมตามไปดูเต็มได้ใน Facebook นะคร
Facebook
Facebook คัรับ
บ ชอบมาก
เป็นมินิซีรีส์ที่สั้นๆ แต่มันกินใจเนาะแบบ
เนาะตราตรึงอยู่เนาะ
ใช
เออ แล้วการแสดงน้องก็คือแบบไม่ติดเลยอะจนถึง
่
จริง
ตอนจบแบบบทเบิดอะไรส่งเสริมน้องมาก
อืม
แล้วก็
ดี
ชอบการที่เขา blend in ทุกตัวละครออกมาแบบตาม character แล้วน้องก็ keep character นั้นให้เราเชื่อจริงๆ แม้ว่าตัวจริงน้องอาจจะแบบ
ใช่
ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ตามอะถือว่าน้องเก่งกันมากนะแล้วก็ทำการบ้านกันมาอย่างดีเลย
ใช่ ถูกต้อง
เป็นไอดอลที่เป็นนักแสดงได้จริงๆ
อืม
แบบแต่ละคนทำให้เราเชื่อว่าเขาเป็นคน
จริง
คือเรา
ตาม character จริงๆ
ใช่ เป็นคนคนนั้น
แบบ
หน้าเปียกไปหมดแล้ว
จริงแม่
จริงร้องไห้แบบบทดีมากเลยอ่ะคือมันอาจจะแบบไม่ได้เดายากอะไร
มันซึ้งแล้วมันกินใจอยู่นะ
แต่ว่าสำหรับเราเราว่า
อืม
สิ่งที่ทุกคนมาดูมันคือการแสดงของน้องเนาะแล้วก็
ใช่
ใช่
คาดหวังมิตรภาพ
จริงจาก
จากซีรีส์แหละ
อืม
ซึ่งทำได้ดีมากเลยอ่ะ ถือว่าเป็น WEB DRAMA แรกที่เราว่าประสบความสำเร็จมากๆนะ แล้วก็น้องได้รางวัลด้วยดีใจย้อนหลังไป
จริง เออใช
ใช่
ด้วยนะคะ
่
เย
อันนี้
น้องได้รางวัล
่ เป็นเบสถูกไหม
ใช
ใช่ดีใจ่ด้วยแบบมากๆ แล้วรู้สึกว่าแบบ ทีมเองก็คงดีใจกับการที่น้องมีผลงานอะไรแบบนี้เพราะมันเหมือนแบบเป็นภาพลักษณ์ใหม่ๆเนาะที่
อืม ใช่
แฟนคลับก็คงแบบคาดหวังที่จะได้เห็นมุมใหม่ๆจากศิลปินที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
อืม
แบบเฮ้ยดีใจที่ได้ทำมากแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่แบบตัดสินใจทำมันแม้ว่าจะ
ดีเลยไป
จริ
delay
ก็ตาม
ง
มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่
ติดตามดูอยู่ด้วยกันเนาะ
คอยติดตามแล้วก็ตามไปดูกันได้ใน Facebook เนาะแบบขอบคุณทุกคนที่ตามไปดูมากๆเลยล่ะตอนเราตัดสินใจจะลงเราก็ยังนั่งคิดว่าแบบจะมีคนตามไปดูไหมหรือแบบจะมีคนแบบให้การ
ใช่ จะมีคนดูไหม
support เราไหมเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
delay มากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณมากๆ
อืม
ทุกคน
ใช่
คือ
ก็ยังแบบตามไปดูกัน
ตามไปดูแล้วก็มาเมนกันอยู่เสมอๆนะทุกคนขอบคุณมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
จริง
ใช่ขอบคุณที่อยู่กันมาถึงตอนนี้เนาะ
แล้วรู้สึกว่าเป็นแบบ ว่าเป็น มินิซีรีส์ที่แบบครบรสมากอ่ะ
อืม
ๆจริง
คือมันได้เห็นอ่ะอย่างคือด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นแบบสยองขวัญใช่ไหมมันก็
อืม
กลิ่นอายของความสยองขวัญได้
อืม
มิตรภาพได
อื้ม
ความน่ารักได้ความตลกได้
ได้หมดเนาะครบรสจริง
ได้ทุกอย่างเลยอะคนแล้วคือแบบว่าเราชอบเราแบบคือตอนแรกอะตอนที่เราดูใน EP เนี้ยมันมีอยู่ช่วงนึงที่เรารู้สึกแบบเอ๊ะขึ้นมาคือตอนที่คุณครูอะคือตอนแรกอะเราอะก็คิดว่าเหมือนครูอะพยายามที่จะให้ทุกคนลืมเพราะว่ามันจะได้แบบว่าให้ฮารุโตะเขาแบบได้ไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วก็คือเขาแค่แบบมีห่วงอยู่ตรงที่ว่าเขาอยากจบการศึกษาเพื่อนก็เลย
อืม ไปเกิดหรือเปล่าเหรออื ม อืม
อืม
บอกว่า ขอเถอะครับอะไรเงี้ยโอ้โหมันคือมิตรภาพจริงๆอะทุกคน
ขอ จริง
แล้วแบบพอแบบมานั่งดูอะถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าไม่มีตัวแบบทุกคนไม่สนใจเราเราคงเหงาเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ แล้วก็ค่อยๆหายไปจริงๆอ่ะมันซึมมากเลยอ่ะตอนนั้นนะที่แบบทุกคนเริ่มแบบไม่คุยด้วยทักใครก็แบบไม่มีใครสนใจอ่ะเหมือนวิญญาณน้องมันก็เริ่มแบบมองไม่เห็นแล้วอ่ะไม่มีใครเห็นน้องอีกอย่างเงี้ย
ค่อยๆหายไป ใช่ แต่เขาก็ยังอยู่ข้างๆเพื่อนขอบคอย
จริงแอบมาช่วยเหลือ
ให้กำลังใจโน่นนี่นั่น
นี่พูดแล้วแบบน้ำตาจะไหลอีกแล้วอ่ะเออแบบมิตรภาพคือแบบดีมากแล้วก็สื่อให้เราเห็นได้แบบจริงๆแบบเราสัมผัสได้จากเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะซีรีส์บทอะไรเงี้ย
ใช่ว่าจริงๆแล้วนะก็เหมือนกับว่าที่เขาปูมาว่าฮารุโตะไม่ใช่ วิญญาณชั่วร้ายนะ
ใช่ไม่ได้เป็น
ใช่
แต่เป็นแบบคนที่คอย support เพื่อนๆ
ปีศาจร้าย ใช
แถมยังคอยช่วยเหลื่อนู่นนี่นั่นด้วย
เนาะ บอกเพราะว่าข้อนี้ออกมา10 ปีแล้วชอบมาก
อืมเก่งข้อสอบเก่งข้อสอบ
โคตรน่ารักเลยอ่ะน่ารักมาก
เพราะว่าเขาอยู่มา10 ปีแล้วอืมเนี่ยออกทุกปีเลยจำไปด้วยนะนายต้องจำไว้ด้วยนะอย่าง
ใช่ เออ
น่ารักมาก
งี้น่ารัก
เราว่าเขา blend in แบบด้วยความที่ TREASURE เด็กเยอะมากเนาะแต
จริงจริง่
ใช่
ทุกคนก็ยังมีซีนจำให้เราจำได้แล้วก็สำคัญมากๆที่เราจำน้องได้ทุกคนเลยจริงๆ
อืม
อืม
ใช่
จากการดู WEBDRAMA นี้นะคะก็
ช่วยได้อย่างมากเนาะ
ช่วยได้อย่างมากเรารู้สึกว่า แม้ว่าแต่ละคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรมีความเขาเรียกว่าอะไรวะ character โดดเด่นไม่เท่ากันแต่ทุกคนอะเราก็ยังจำได้นะว่
อืม จริง
ใช
าน้องรับบทบาทเป็นใคร
่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยถือว่าเก่งกับซีรีส์แค่8ตอนแต่ว่าแบบทำให้เราแบบ
ทำงานมากเนาะ
อินแล้วก็มีอารมณ์ร่วมแล้วก็
จริง
อืม
ติดตามในทุกๆสัปดาห์ได้
แล้วเราแบบว่ารอคอยทุกสัปดาห์ว่าเราจะได้มาถ่ายหรือเปล่าอ่ะคือสนุกมากๆจริง
ใช่ใช่ ดีใจมากเลยนะทุกคนที่ได้ดูกันมาจนถึงตอนนี้เนาะ
จริง ใช่แล้วก็ใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเราเห็นเสมอเลยนะทุกคน
ใช่ จริงๆถ้ามีโอกาสเนาะ
มีน้องขอ ใช่มีน้องขอกันมาแบบเยอะมากไว้มีโอกาสนะคะก็เดี๋ยวแบบว่ากันเนาะ
อืม ใช่ใช่ เผื่อว่าจะได้กลับมาทำอะไรเงี้ยเห็นมันจะมีอยู่ที่น้องเม้นบ่อยๆก็คือน่าจะเป็นตอนที่36มั้งเหมือนจะเป็นที่น้องแสดงครั้งแรกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วก็เบื้องหลังตอนที่ 37 มีโอกาสลูกเดี๋ยวมารอลุ้น
เออไว้ถ้ามีเนาะเดี๋ยวจะกลับมาทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนน้องจะกำลังใกล้ comeback
ใช่
ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็เจอกันอีกแน่นอนเลยทุกคนครับ
ใช่ทำแน่ๆนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่เลยสรุปก็คือชอบมากทุกคน
ดีใจที่ได้ดูจริงๆแล้วก็ไม่
จริง
จริง
ต้องห่วงพี่ๆทุกคนนะคนที่ไม่ได้มาถ่ายก็ตามไป
ก็ตามไปดู
ตามด
ดู
ู
แน่นอนอยู่
แน่นอน
แน่นอน
แล้วนะคะ
ใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกการติดตามทุกแรงสนับสนุนนะคะยังไงพวกเราก็มากันอีกแน่นอนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
โอ้ยประทับใจ ใช่ครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยฮารุโตะมาครับ
ไหนพี่เต้ยสยองขวัญโรงเรียนชายล้วนสิตะ
เสี่ยวขวัญเราเลยใช่ด้วย
กี้กำลังซึมอยู่ไม่ได้พูด
ได้